เร่งลืมการคุยของพี่ตู ใช่ ใส่คำว่าเจ้าคำเดียวคือเจ้าคำเดียวน่ะยังไงหนูก็จับได้เพราะว่าหนูคุยกับพี่ตู่มานานแล้วทำไมหนูจะไม่รู้หนูอ่านประโยคสักสองประโยคหนูก็รู้แล้วว่าใช่ตัวจริงหรือไม่ใช่ นะมาอำหนูเล่นพี่มิตานะคะสนะคะน้องทกสินแลวสันคณะทกเด้อสันสวัสดีนะคะมีแห้งเจ้าสันยูขางเทิงได้เปรียบกว่าฮ่าฮ่าฮ่าว่าสันเจ้าสันมีแห้งเจ้าจ้าดูขางเทิงบ่สันเป็นอย่างเด้อสันคณะยามคนหน่อยแต่จังลงมาหาว่าวน้ำแม่เด้ออีหลามีแห้งจังนะคะขอบคุณหลายๆเด้อสันนะคะอีดาคำแพงนะคะเบิงสอดซ่องให้แม่เด้อว่าสันอีดาคำแพงนะคะเนาะ พี่มิตังวสันนะคะสวัสดีนะคะคุณตะวันนะคะตาจ๋ายายจ๋านะคะสวัสดีนะคะพี่มีแห้งเหนือนะคะเดี๋ยวเด้อวสัน ว่าวเราก็ว่าเด้อจะค่ำกันเด้อมันเบิดแหละค่ะจะค่ำกันเด้อ พี่กงข่าวกันเด้อพี่น้องเบิดแล้ว <laughs> ย่างอยู่ค่ำหน่อยๆข่าวเครื่องกองอย่าปากเด้อคนเขาสิจักว่าขอกินข่าวหลายมันจะบ่ได้ผัว หมดจริงๆนะ เหลือคำสุดท้ายก็เอาเนาะเบิดแล้ว อย่าปากคนสิจักว่าขอกินข่าวหลาย คนสิจักเอาคำสุดท้ายเอาเนาะ ข่าวกองหนึ่ง คนสิจัก คนสิจักอย่าปากเด้อ ซาเล้งครับพี่มีตังนะคะซาเล้งนะคะพี่มีตังนะคะสันนะคะทกสิ่งแลนเดอร์สันนะคะเนาะ ตาจ๋าสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะคุณอนุสรณ์นะคะสวัสดีหมูน้อยนะคะพี่มีตังสวัสดีนะคะ เล้งบอกว่าเกาเหลากำลังจะเนียนเกาหลีดันมาก่อนโอ้สันแม่สักกันเนาะ พี่มีตังนะคะโอ้ซาเล้งเจ้าสันผมไปเม้มช็อตตาจ๋ามาให้แล้วนะครับผม มันเหลือแบบขามเปียกมากินดอกมันสม โค้ชเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ พี่เกษราเรานะคะเด้อวสัน อ้าวให้หนูกินสักกันเด้อบอกหม้อ <laughs> แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น้องขยับก่อนแป๊บหนึ่ง แมงวันมากหลายบักโม่พี่น้องโอ้ยเด้อวสันแมงวันมากหลายเดี๋ยวขอกินน้ำกันเด้อจักบาทประสันพี่น้องมีแห้งจางวสันตาจ๋าขยายตาจ๋าวสันนะคะยายจ๋าแฟมิลี่สันสวัสดีเด้อวสันค่ะเนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง มือหนูเปื้อนไงมือหนูเปื้อนหนูบายโทรศัพท์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโน้ใหม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่พี่น้องเลยเอาใหม่ <laughs> มือหนูเปื้อนไม่เอา หนูขยับก่อนหนูขยับก่อนหนูขยับก่อน หนูขยับก่อนโอเคนะคะ แฮ่ขยับมาไกลๆหนูเนี่ยหนูอ่านหนังสือบ่ออกไม่ใช่หรอกหนูเอาไว้ไกลเกินไปหนูอ่านไม่ออกอ่ะคราวนี้หนูอ่านออกแล้วนะคราวนี้ หนูอ่านออกแล้ว น้องเล้งวสันเอาอาแม่เดี๋ยวเกินไปวสันเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะหนู ถึงโค้ชเคนะคะขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจก่อนๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มีแห้งจางวสันตาจ๋ายายจ๋าแฟมิลี่สบายดีบอสันคะทกสินแล้ววสันสวัสดีนะคะวสันคุณตานะคะ พี่มีตังนะคะวสันนะคะมีแห้งจางวสันอ้าวมีแห้งจางนะคะวสันนะคะอีโมจิอีโมจิมาให้นะคะเนาะวสัน โค้ชเคนะคะ love 25แล้วเด้อวสันนี่จ๋าวสันขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ love 25แล้วนะคะ หมูน้อยไปสักนะรู้แล้วสั่นการพี่เล้งขานะคะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจนะคะตาจ๋ายายจ๋านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่ตะวันนะคะพี่ตูนนะคะมีแห้งจังครับดีครับสวัสดีนะคะเนาะสวัสดีนะครับหมูน้อยนะคะ พี่มีตังสวัสดีค่ะนะคะ